สวัสดีค่ะ วันนี้อยากมาเล่าประสบการณ์ครั้งที่สอง ที่เคยพบแล้วก็ประสบมา ถ้าหากตัวข้าพเจ้าใช้คำพูดหรือวาจาอันใดที่ไม่สุภาพหรือว่าไม่สวยงาม ก็ขอให้ผู้ติดตามอย่าได้ถือสาหรือยกโทษให้ แต่วันนี้การเล่าประสบการณ์การเป็นหมอดูของข้าพเจ้าที่จะเล่าให้ทุกคนฟัง ว่าข้าพเจ้าก็ไม่ใช่หมอดูที่เก่งกาจแต่ก็สามารถที่จะช่วยเหลือบุคคลที่เดือดเนื้อร้อนใจได้ไม่มากก็น้อย แต่ประสบการณ์ของข้าพเจ้าที่มักจะเจออยู่ตลอดเวลา คือคนทำธุรกิจไม่ขึ้น มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือการแตกแยก หรือว่าหลายๆที่หลายทิศหลายทางหลายทุกท่าน เคยมีธุรกิจอันใหญ่โตก็ล้มละลาย ผลของการที่ทำธุรกิจล้มละลายเนี่ยอาจจะมีหลายทิศหลายทางอาจจะมาจากเศรษฐกิจอาจจะมาจากพื้นฐานชีวิตของตัวเราเอง การงานการเงินอาจจะโดนโกงโดนคดโดนโกงมีทุกกรณีในการที่ว่าจะประสบปัญหาแก่ชีวิต หลายๆคนที่มาหาข้าพเจ้าแล้วดีขึ้นดีขึ้นด้วยอันใดดีขึ้นว่าเขาข้าพเจ้าจะชี้แนะชี้นำว่าการมาดูดวงกับพระเจ้าข้าพเจ้าเนี่ยเขาอาจจะติดอะไรโดยที่เขารู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี แต่เขาเป็นคนทำบุญทุกคนแหละคนที่มาดูดวงแต่การทำบุญของเขาเนี่ยอาจจะมีส่วนดีหรือไม่ดีอาจจะมีส่วนได้หรือไม่ได้การจะทำบุญให้ตรงจุดเนี่ยหรือว่าการทำบุญแล้วให้เป็นผู้รับแล้วเป็นผู้ได้หรือว่าอุทิศให้แก่ใครเขาก็ได้รับเนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อนหรือว่าค่อนข้างที่ หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้ไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเป็นผู้รอบรู้นะหรือว่าตัวข้าพเจ้าเป็นผู้ที่จะกำหนดเวรกำหนดกรรมให้กับบุคคลหลายๆคนก็ไม่ใช่ แต่สิ่งที่ข้าพเจ้าชี้แนะชี้นำไปเนี่ย คือข้าพเจ้าจะให้ทำบุญแบบไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจ อย่าไปดิ้นรนการทำบุญมากมายถ้าเรายังไม่ได้มีทรัพย์หรือมีเงิน การทำบุญมากๆเราต้องแยกให้ออกว่าวันนี้เราพร้อมที่จะทำ และทำบุญยังไงกับสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณทั้งหลายที่เราไปลบหลู่ดูหมิ่น และให้เราดีขึ้นชีวิตเราดีขึ้นไม่ติดไม่ขัดในหน้าที่การงานสิ่งหลายๆอย่างจะหมุนกลับเข้ามาตัวข้าพเจ้าดูดวงคนจะแนะหรือว่าชี้แนะให้ทุกคนได้ทำบุญแบบที่ข้าพเจ้าเคยสัมผัสหลายๆคนที่เขาไปทำตามข้าพเจ้าแล้วเขาประสบความสำเร็จค่อนข้างมากสมมุติว่า100 คน เขาจะประสบความสำเร็จได้ถึง80-90 คนเลยนะแต่ที่ไม่สำเร็จอาจจะเพราะว่า เขายังไม่ค่อยมีเวลาทำบุญ หรือว่าตัวเขาเองต้องทำมาหากินเงินทองก็ยังไม่พร้อมที่จะทำสิ่งนั้นก็อย่าไปถือโทษหรือว่าไปคิดว่า ไม่มีเวลาทำบุญไม่มีเวลาทำนู่นทำนี่ทำนั่นไม่เราไม่ว่ากันแค่ว่าเรามีใจคิดอยากจะทำให้ตรงจุด บุญนั้นก็ส่งแล้วนะ คนที่ทำแล้วมีความสำเร็จได้หลายคนหลายท่านวันหนึ่งข้าพเจ้าจะนำเขามาเพื่อให้เขามาเปิดเผยชีวิตที่ว่าเขามาหาข้าพเจ้าแล้วเขาไปปฏิบัติในการทำบุญตามที่ข้าพเจ้าชี้แนะชี้นำแล้วก็ดีขึ้น นั่นหมายถึงตัวข้าพเจ้าก็ดีใจ ข้าพเจ้าอยู่ได้อยู่ง่ายอยู่สบายอยู่กับครอบครัวที่มีความสุขไม่ว่าญาติพี่น้องทั้งวัดฝ่ายสามีและตัวข้าพเจ้าทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขสมัยก่อนเดือดเนื้อร้อนใจทุกคนแต่เมื่อชี้แนะชี้นำหรือได้พูดได้คุยกันกลายเป็นห่วงของความรักที่บังเกิดขึ้น แล้วข้าพเจ้าอยากเอาสิ่งที่ข้าพเจ้าชี้แนะชี้นำให้บุคคลทั้งหลายไปทำและประสบความสำเร็จ ในกรณีที่สร้างปาฏิหาริย์ให้เห็นเลยก็คือคนที่แท้งลูกคนทำแท้งหรือคนไปรับรู้รับฟังการทำแท้งของบุคคลอื่นหรือว่าคนที่ปล่อยเงินกู้เขากู้เงินไปทำแท้งข้อนี้เขารู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีแต่การปฏิบัติหรือทำเนี่ยมันจะยากกับการทำบุญอย่างคนที่ปล่อยเงินกู้สังเกตดูได้หลายเจ้าหรือได้หลายคนจนเจ๊งนะแล้วก็โดนโกงทั้งๆที่เขาเป็นคนที่น่าจะมีบุญวาสนาดีที่เอาเงินของเขาเองไปให้พวกคุณได้ใช้หนี้ใช้สินให้พวกคุณอยู่ดีกินดีแต่เขากลับโดนทำร้ายด้วยการหักหลังเขาไม่ชดใช้เงินคืนเขาสองเจ้าของห้างร้านบริษัทยิ่งทำยิ่งเจ๊งยิ่งทำยิ่งจนสามคู่ผัวตัวเมียทะเลาะเบาะแว้งกันไปว่าเล่นในปีปีหนึ่งนั่นก็หมายถึงว่าบุคคลเหล่านั้นได้ติดเรื่องอุปติกะหรือการทำบุญให้กับกันแล้วยังไม่ถูกต้องหรือกฎถูกระเบียบ ข้าพเจ้าขอออกตัวว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าจะพูดต่อจากนี้ไปข้าพเจ้าไม่ได้ชี้แนะชี้นำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดกระทำตามที่ข้าพเจ้า บอกเพราะว่าบางคนก็มีทรัพย์บางคนก็ไม่มีทรัพย์แต่การชี้แนะชี้นำของข้าพเจ้าเงิน1 บาท2 บาทก็สามารถทำบุญได้แต่ทำให้ตรงจุดข้อแรกเลยคือการกระทำถ้าเป็นคนที่มีทรัพย์สักหน่อยการทำแท้งการแท้งลูกการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการทำแท้งสิ่งของหรือปัจจัยที่คุณจะต้องนำทางไปที่วัดหรือนำพาไปทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ด้านในนั่นหมายถึงข้าวปลาอาหาร1ชุด2พระปางชนะมาร1องค์3เอาเงินใส่ซองเกินอายุของคุณแล้วครั้งนี้คุณต้องไปทำบุญที่วัดเมื่อคุณไปถึงวัดแล้วคุณไปสำรวจตรวจตาดูคุณจะเข้าไปทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์เลยอย่างเดียวไม่ได้วัดเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจดูแล ปกปักรักษาคุ้มครองเจ้าที่เจ้าทาง คุณไปจุดธูป3ดอกไหว้พระเสียตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าพุทธคุณว่าคุณชื่อนี้นามสกุลนี้เกิดวันเดือนปีเกิดนี้คุณจะมาทำบุญณที่วัดแห่งนี้ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจเปิดทางให้ลูกได้ทำบุญในวันนี้ลูกจะทำบุญแก่พระภิกษุสงฆ์ด้านในพระภิกษุสงฆ์ด้านในต้องสวดมนต์ภาวนาลูกไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ให้พระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งรูปใดสวดขับไล่ไสส่งดวงวิญญาณทั้งหลายลูกต้องการให้ชีวิตของลูกหมดเคราะห์ลูกขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจกระดูกปู่ย่าตาชวดมากมายรอบโบสถ์รอบวิหารเจ้าของพื้นแผ่นดินหรือว่าผีมีญาติไม่มีญาติที่ท่านพักพิงอาศัยอยู่ที่วัด ลูกขออนุญาตเปิดทางให้ลูกไปทำบุญในครั้งนี้ขอให้บุญนี้สำเร็จแก่ตัวลูกด้วยเถิดหลังจากนั้นคุณปักธูป3ดอกก้มลงกราบไปหาพระภิกษุสงฆ์ไปหาถาดหาพานจัดของทุกอย่างใส่ถาดใส่พานให้สำเร็จเสร็จเรียบร้อย การจะทำบุญใดๆหรือว่าอุทิศบุญใดๆให้กับดวงวิญญาณทั้งหลาย ของที่คุณนำพาไปคุณต้องเบิกบุญเข้าร่างก่อนถ้าร่างของคุณไม่มีบุญใดๆเลยคุณจะไปอุทิศให้ใครเขาก็อาจจะได้รับแค่ส่วนน้อยเพราะฉะนั้นคุณตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดว่าบุญที่ลูกจะถวายอาหารหวานข้าวแก่พระภิกษุสงฆ์ในวันนี้เมื่อพระภิกษุสงฆ์ได้ทำพิธีสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วพระภิกษุสงฆ์ให้ศีลให้พรแก่ครอบครัวข้าพเจ้าตัวข้าพเจ้าแล้ว ขอให้บุญที่ทำในวันนี้หนุนนำทำให้ชีวิตของลูกเจริญรุ่งเรือง บุญที่ได้ในส่วนหนึ่งลูกขอนำส่งให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลวัดนำส่งให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลบ้านของข้าพเจ้าคือบ้านเลขที่นี้หรือห้างร้านบริษัทข้าพเจ้า และส่วนหนึ่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ขออุทิศให้กับดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามกันมาทุกภพทุกชาติแม้กระทั่งชาติปัจจุบันที่ข้าพเจ้ารู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีและให้บิดามารดาปู่ย่าตาชวดผู้ล่วงลับไปให้ได้รับบุญในครั้งนี้ด้วยเถิดเมื่อคุณตั้งจิตอธิษฐานเสร็จก็รอพระภิกษุสงฆ์ทำพิธีเมื่อพระภิกษุสงฆ์ท่านทำพิธีในระหว่างที่ท่านทำพิธีแล้วท่านให้ศีลให้พรมาศีลพรทั้งหลายก็จะเข้าร่างคุณ และที่คุณให้ไปจำแนกแจกจ่ายให้กับดวงวิญญาณทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายก็จะได้รับในทันที หลังจากถวายอาหารหวานข้าวเสร็จคุณกรวดน้ำกันอีกหนึ่งครั้ง เมื่อกรวดน้ำอุทิศให้แล้วน้ำที่กรวดพระท่านให้เอาไปเท อย่าเพิ่งเทลงพื้นดินของวัดจงจุดธูปหนึ่งดอกปักลงพื้นดินวัดวางเงินลงไปข้างถูก5 บาท 10 บาทได้หมดนะและคุณก็ขอซื้อที่ทางของปู่ย่าตายายหรือยายกะลีตากะลาเทพเทวดาที่ดูแลวัด วันนี้ลูกได้ทำบุญใหญ่ดวงวิญญาณทั้งหลายที่ลูกอุทิศบุญให้ลูกไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเขาสามารถเกิดในภพภูมิใหม่หรือไม่ ขออนุญาตซื้อที่ตายายซื้อที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลวัด ให้เขาได้พักพิงอาศัยอยู่ที่นี่ ขออนุญาตหลังจากนั้นคุณก็เคาะที่ดินเรียกดวงวิญญาณทั้งหลายที่คุณอุทิศบุญให้มาอยู่ที่วัดอย่ามาติดมาตามมาสาปมาแช่งทำให้ชีวิตเราตกอับตกจนอีกเลยหลังจากนั้นก็ไปหยิบน้ำลงมาเทลงโคนธูปแล้วคุณก็ขอพรกลับคุณลองปฏิบัตินะหลายคนหลาย คนเลยหลายครอบครัวเลยที่ฉันบอกเขาไปให้ไปทำพิธีกรรมแบบนี้เขาดีวันดีคืนขึ้นรวมทั้งตัว คนพูดด้วยนะคะลองทำดูแต่ว่าไม่ต้องไปรีบร้อนแต่อยากทำเงิน1 บาท1 สลึงก็สามารถไปทำได้เพราะฉะนั้นทำแล้วจะเกิดผลทำแล้วจะดีกับตัวคุณคุณทดสอบและลองทำดูนะคะผลสิ่งที่ฉันพูดไปในวันนี้มันอาจจะดีกับหลายๆครอบครัวที่อาจจะติดขัดโดยที่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากขอบคุณทุกๆท่าน